เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ตอนนี้ขับฟรี เก้าสิบ วัน เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลบอลอัมโฮมคาร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถคันนี้ เป็นรถกลุ่มอีโคคาร์ราคาประหยัดประหยัดเจ้า Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLS ปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีลูกเล่นและออปชั่นอะไรบ้าง และโปรโมชั่นอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้าก่อนด้านหน้าของตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ มีมาให้ก็มีเป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หนึ่งนะเลี่ยมๆแบบนี้เลยสไตล์อีโคคาร์ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นล้ออลลอยขอบ สิบสี่ และกระจกมองข้างตัวนี้เป็นปรับและพับไฟฟ้า อ่า ส่วน มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเป็นแฮชแบ็กก็เป็น ห้า ประตูนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ มีไฟท้ายดวงที่ สาม ส่วนไฟท้ายของเขานี่รูปลักษณะพิเศษสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มาด้วยชุดเซ็นเซอร์ถอย สอง จุด เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ นี่ภายในตัวนี้นะครับ กว้างขวางสามารถใส่กระเป๋าใส่ลังใส่กระสอบอะไรได้หมดที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็กเบาะสามารถปรับได้นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะปรับได้ อ่านี่นะครับ ก็จะก็จะกว้างพื้นที่ใช้สอยก็ได้มากกว่านี้อ่าเดี๋ยวไปดูภายในเพิ่มเติม อ่านะครับ ภายในตัวนี้ก่อนอื่นเลยดูที่เบาะนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เดินด้ายแดง ส่วนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทานะฮะ แล้วก็มีปุ่ม push start ส่วนเครื่องเล่นก็จะเป็นตัวเล่น ซี ดี AUX เอฟ เอ็ม นะครับ ส่วนแอร์ยังเป็นแอร์ manual อยู่ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีระบบ safety ก็จะมี ABS นะครับ แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าให้หนึ่ง หนึ่งชุด ในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์คันนี้เป็น อีโคคาร์นะก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้รู้สึกว่าจะอัตราการกินน้ำมัน สิบเจ็ดถึงสิบแปด โลลิตรนะครับ ก็สามารถขับทางไกลได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนราคาเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับโปรโมชั่นของเรานะครับ ตอนนี้ขับฟรี เก้าสิบ วัน เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ และเรายังรับประกันศูนย์นะครับ หนึ่ง ปีอีกเช่นกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า และผมขอฝากช่องทาง YouTube ไปด้วยนะครับ ที่ช่องอัมโฮมคาร์นะครับ และฝากเพจร้านด้วยนะครับอัมโฮมคาร์สะพานสี่บ่อวิน และมีช่องทางน้องใหม่นะครับ จะเป็น TikTok นะครับ แอสไซอัมโฮมคาร์นะครับ จะมาเจอพวกผมอีกนะครับ และอยากให้รีวิวรถคันไหนหรือทำอะไรนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ